สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูวิธีการซ่อม มินิคอมโปร Sony นะฮะ ตัวนี้อาการเดี๋ยวเปิดให้ดูติด Protect นะครับผม อันนี้เป็น demo ถ้าเปิดเครื่องปุ๊บ เนี่ยฮะ สักพักนะครับ นะฮะ ติด Protect ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม ถ้าติด Protect ผมทุกอย่าง ไม่มี การตอบสนองนะฮะ ปลด Protect ยังไง โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกก็ต้องแกะเครื่องออกมาก่อนนะครับ แกะฝาครอบออกมานะฮะ นี่นะฮะ ก็จะมีหลายๆบอร์ดนะ อันนี้เป็น power main board นะฮะ อันนี้ก็เป็นชุดขยายนะฮะ จะต้องไล่แกะมาดู อันไหนที่ปิ้นหลวมอะไรพวกนี้ก็ย้ำเข้าไปนะครับผม ฝั่งด้านนี้นะครับก็เป็นเมนบอร์ดที่ผมบอกไปนะฮะ แล้วก็แต่ละจุดก็จะมีแรงไฟบอกนะครับ จะมีแรงไฟบอกว่า จุดนี้กี่โวลต์กี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวใช้มิเตอร์วัดให้ดูนะฮะ อย่างเช่นตัวเจ็ด เจ็ดโวลต์เนี่ยบวกเจ็ดโวลต์ คือทุกจุดต้องออกให้ครบนะ สิบสองโวลต์อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ สิบโวลต์นะครับ ออกเป๊ะๆนะฮะ ไฟบวกห้าโวลต์อย่างเงี้ย ลบห้าโวลต์ ไฟต้องมาทุกจุดนะฮะ ถ้าไฟมาทุกจุดแล้ว <laughs> ไปตรงไหนต่อนะครับ ต้องรื้อเข้าไปอีกครับผม ต่อไปคือนะครับ ดูชุดขยายนะครับผม สาเหตุที่ทำให้มัน Protect ได้ก็คือหนึ่ง ระบบไฟมีปัญหาหรือว่าช็อตนะฮะ และตัวหลักๆที่ทำให้ ชุดขยายกินไฟนะฮะ ชุดไฟจ่ายไม่พออะไรพวกนี้ก็ขยายเสียงก็มีส่วนนะฮะ ลองถอดออกมาไล่วัดไล่เช็คดูนะฮะ ซึ่งโซนี่ตัวนี้นะครับมีชุดขยายอยู่สองชุดนะฮะ ชุดบนกับชุดล่างนะครับ เพราะว่าเขาเป็น ระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะฮะ ต้องแยกกันขับนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็นะฮะย้ำปิ้นทำความสะอาดปิ้นเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยนะฮะ ย้ำไปหมดแล้วนะฮะ อันไหนที่เป็นร่องรอยเหมือน มันจะหลุดหลวมก็ย้ำเข้าไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ครับตอนนี้ผมมาเจอไอตัวปัญหาตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้นะครับผม เนี่ยฮะเป็น Zener Diode นะฮะ เดี๋ยวผมใช้มิเตอร์เข็มวัดให้ดูนะฮะตอนนี้ zero คือถ้าเสียจะขึ้นสุดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดู อุ้ย อะไรครับผม
สปา
เนี่ยนะฮะ ถ้า นี่ตัวนี้น่าจะดีนะครับผม แต่ตัวนี้นะครับผมเนี่ยนะฮะขึ้นสุดเลยสลับด้านก็ยังสุด แสดงว่าเดี๋ยวต้องลองมาเปลี่ยนตัวนี้ลองดูครับผม นี่ครับ ดูตำแหน่ง เป็น ดี เก้าหกหนึ่ง นะครับผม ทีนี้ผมหาในวงจรนะฮะ ดี เก้าหกหนึ่ง เอ็ม ที แซด นะ อี ที แซด เจ ที เจ็ดสอง ขีดหนึ่งสาม ทีนี้หาใน Google นะครับผม ที เจ็ดสอง หนึ่งหก บี แสดงว่าตัวหลังเนี่ยเป็นตัวบอกแรงดันนะฮะเนี่ยฮะ มีหนึ่งสาม คือสิบสามโวลต์นะฮะ สิบสามโวลต์หายากจับสิบสองใส่เลยครับผมเดี๋ยวมาลอง test กันดูนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนลองดู เดี๋ยวประกอบแล้วก็ test ไปด้วยกันเลยฮะ เนี่ยครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมซีเนอร์นะฮะ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับเป็นยังไงเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ นี่ครับผม สลับ นะฮะต้องไม่ขึ้นนะฮะซีเนอร์ปกติ ต้องไม่ขึ้นนะฮะ โอเคนะครับผม นะครับประกอบเสร็จก็มา test กันนะฮะ ตัวนี้โชว์รอไปแล้วเปิดเครื่องซิ ตัดไหมไม่ตัดนะครับ โอเคเลยนะฮะ โอเคนะครับผม หวังว่าคงเป็นแนวทางการซ่อมนะครับสำหรับ คนที่กำลังหัดซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้ออื่นก็หลักการคล้ายๆกันนะผมลองเช็คดูนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณสายเทพนะครับผม โอเคครับ